ในวันนี้มันก็คงไม่มีอะไรดี นอกจากความรู้สึกของฉันที่มันโดนทุบตี เป็นคนดีเท่าไร เป็นคนที่ใส่ใจมากขนาดไหนสุดท้ายก็โดนเธอทิ้งอยู่ดีเพราะว่าเธอไม่เคยรักฉัน เธอเพียงแค่หลอกใช้กัน ตอนนี้ความสัมพันธ์และเรื่องความรักของเธอกับฉันเป็นแค่วันวัน มันก็คงจะกลายเป็นเรื่องอดีตกาลตอนนี้ตัวฉันนั้นก็ยังคงติดอยู่ในภวังค์วังวนที่มีเธอกับฉันที่ยังคงคิดถึงอย่างนั้น ฉันเองก็ไม่รู้เมื่อไรตัวฉันนั้นจะลืมเธอไป มันยังคงเยียวยาหัวใจไม่ได้เลยแม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไรฉันคนนี้ยังคงละเมอพร่ำเพ้อถึงแต่เธอพร่ำเพ้อจนวอดวายตอนนี้เหมือนกับคนที่ใกล้จะตายทั้งเป็นทั้งเป็นเธอจะรู้บ้างไหมว่าฉันคนนี้นั้นรักเธอมาเพียงไหนแต่สุดท้ายแล้วเธอเองก็ทิ้งฉันไว้ให้กลายเป็นของที่ไม่มีค่ากลายเป็นคนที่ไม่สำคัญ ทิ้งไว้เพียงแค่ความจำ มันก็คงจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมเธอ สุดท้ายแล้วเราไม่ได้เกิดมาคู่กันเพียงแค่บังเอิญมาเจอเท่านั้น สุดท้ายมันก็คงจะเป็นแค่ฉันที่ยังคงโดดเดี่ยวบนเส้นทางที่เราสองคนนั้นเคยวาดกันเอาไว้ ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมไอ้ความว่ารักไม่ได้ยินอีกต่อไป มันจบไปแล้วหรือเพียงแค่ความเงียบงันตอนนี้มันคงจะเป็นแค่ฉันที่ถูกทิ้งไว้ตรงนี้ทิ้งไว้กลางทาง ทิ้งให้โดดเดี่ยว ทิ้งฉันไปให้ตายทั้งเป็น คงจะต้องจบลงแล้วเรื่องของเรา กลายเป็นแค่อดีตกาล